อะไรของมึงวะ เออ เออ ให้ให้เห็นหน้าแบบไหน
ฟินเหรอเนาะ
ฟิน
แล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ
แลบลิ้นหรือเปล่า
มาต้องมาต้อง
หนึ่ง
อ่ะทำสมาธิ
สอง สามปลดกระดุม โอเค
ยังหัว
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ได้